เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สภ.หาดสำราญจังหวัดตรัง เกิดเหตุระทึกขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาโยงสนธิกำลังร่วมกับชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังตำรวจกองปราบปรามกว่า สิบ นายนำหมายจับศาลจังหวัดตรังที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าจับกุมตัวดาบตำรวจธีรยุทธ์มืดทองอายุ สี่สิบหก ปีตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปราบปรามสภ.หาดสำราญอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีเหตุอันควรหรือความจำเป็นเร่งด่วนโดยขณะตำรวจแสดงตัวเพื่อจับกุมดาบตำรวจธีรยุทธ์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นดาบตำรวจธีรยุทธ์มีอาการตกใจได้วิ่งไปบริเวณหน้าห้องวิทยุสื่อสารบนโรงพักทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงวิ่งไล่ติดตามไปเป็นจังหวะที่ดาบตำรวจธีรยุทธ์คว้าอาวุธมีดที่วางอยู่บนโต๊ะทานข้าวปาดคอทำร้ายตัวเองบริเวณลำคอได้รับบาดเจ็บจนร่างโชกเลือดและไหลเจิงนองพื้นอาการหนักท่ามกลางความโกลาหลก่อนจะรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดสำราญเป็นการเร่งด่วนโดยทีมแพทย์พยาบาลได้พยายามช่วยเหลืออยู่นานกว่าสองชั่วโมงเศษหลังแพทย์ประเมินอาการดาบตำรวจธีรยุทธ์ก่อนส่งต่อมายังโรงพยาบาลตรังโดยมีรถจักรยานยนต์สายตรวจจราจรขับนำเคลียร์เส้นทางพร้อมรถยนต์สายตรวจยี่สิบปิดท้ายรถฉุกเฉินซึ่งขณะนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดต่อมาเจ้าหน้าที่จึงรายงานพันตำรวจเอกสมยศสมบัติมากผู้กำกับการสภ.หาดสำราญและผู้บังคับบัญชาทราบก่อนแจ้งไปยังพันตำรวจโทหญิงกิ่งมณีจอมวิเชียรสารวัตรสอบสวนสภ.หาดสำราญเข้ามาตรวจสอบโดยพฤติการในการเข้าจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อช่วงสี่วันที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกสุวิทย์เพ็งลำรองสารวัตรสอบสวนสภ.นาโยงจังหวัดตรังรับแจ้งเหตุมีคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรก่อเหตุชิงทรัพย์โดยขับขี่รถจักรยานยนต์คล้ายรถบิ๊กไบค์สีแดงดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ ชนิดแบบคนขับรถแข่งใส่มีลายสีแดงเล็กน้อยใช้ผ้าคลุมศีรษะไว้ด้านในปกปิดใบหน้าเห็นเฉพาะดวงตาลงมาทำทีจะซื้อของที่ร้านขายไส้กรอกอีสานบริเวณบ้านป่ายางริมถนนนาโยงย่านตาขาวพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลนาโยงเหนืออำเภอนาโยงจังหวัดตรังโดยได้ใช้อาวุธคล้ายปืนจี้ชิงทรัพย์นางสาวพรพิมลอายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นแม่ค้าร้านดังกล่าวขณะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ในร้านค้าโดยขู่เข็นให้นางสาวพรพิมลส่งสร้อยคอทองคำให้คนร้ายเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทจำนวนหนึ่งเส้นพร้อมจี้พระเกจิชื่อดังเมืองตรังพระมงคลวชิราคมพระครูอดุลคุณาทานเจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปหรือวัดโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังจำนวนหนึ่งองค์ซึ่งภายหลังจากได้ทรัพย์ไปคนร้ายได้ขับขี่รถคันดังกล่าวหลบหนีไปตามเส้นทางถนนสายแยกนาปดย่านตาขาวต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีจนสืบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจธีรยุทธ์พร้อมทั้งสืบสวนว่าหลังเกิดเหตุได้นำแค่เพียงสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปขายให้กับร้านทองแห่งหนึ่งในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวซึ่งเป็นภูมิลำเนาของผู้ต้องหาและเป็นเส้นทางผ่านไปยังสภ.หาดสำราญทางเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติต่อศาลจังหวัดตรังออกหมายจับก่อนจะทำการเข้าจับกุมได้ในวันนี้อย่างไรก็ตามจากการสอบถามบุคคลใกล้ชิดดาบตำรวจธีรยุทธ์เพิ่งย้ายไปประจำการที่สภ.หาดสำราญได้ประมาณสิบวันก่อนหน้านี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สภ.ย่านตาขาวจังหวัดตรังโดยมีปัญหาเรื่องเงินทองและมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด